สบายดีเนาะทุกคนมื้อนี้อยู่กับ BaoKeth อีกรอบเนาะ แล้วมื้อนี้เกตจะมาให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะอ่า ขั้นตอนการ เอาเฟืองเนาะยัดใส่ถุงเพื่อให้มันเป็นเป็นก้อนเนาะ เพื่อให้มันเป็นก้อนเห็ดเนาะอันนี้คือโต เฮายัดได้แล้วเนาะ นี่ วิธียัดก็จะประมาณนี้เนาะเฮาก็บ่ควร แบบ ทั่งให้มันแน่นเกินไปเนาะแล้วก็บ่ต้องให้มัน ให้มันรวมเกินไปเนาะ เฮาก็เอาพอประมาณเนาะทุกคน ถ้าว่าแน่นเกินไปมันก็ บ่ค่อยสิดีเนาะ ถ้าว่ารวมแบบเออบ่แน่นจักหน่อยมันก็บ่ดีเนาะเอาพอประมาณเนาะ บ่ได้มีขอบเขต มื้อนี้ก็ บ่ได้แม่นเกตเฮ็ดผู้เดียวเนาะก็มีอีแม่เพิ่นมาช่วยเนาะอีแม่เพิ่นมาช่วย เฮ็ดเนาะมาช่วยยัดส่วน ตัวนี้ ก็ยังบ่ทันปิดมันเทื่อเนาะ ตัวเฮาจะใส่ปิด ก็จะเป็นตัวนี้เนาะจะมีปลอกตัวนี้ความจริงอัน ตัวนี้นะ มันมีอ่ายางพลาสติกของมันโดยเฉพาะเนาะแต่ว่า เพื่อเป็นการประหยัดต้นทุนเนาะเฮาก็สามารถเอา ไม้สอดเนาะไม้สอดไม้เหี้ย เฮามาเฮ็ดเป็นปอกก็ได้เนาะที่จริงมันมีปอกมีฝาของมัน แต่ เฮาหาจากธรรมชาติมาเฮ็ดก็หากได้เนาะ บ่จำเป็นเนาะทุกคนเพราะว่า แถว บ้านเฮามันมีเนาะเฮาก็เอา ไม้เหี้ยนี่มาเฮ็ดเป็นปอกได้เนาะตัวเฮาจะสุบ เดี๋ยวจะให้เบิ่งตัวเฮาสุบแล้วเนาะ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่ แล้วเฮาก็เอายางมามัดเนาะ อ่าตัวนี้เนาะหลังจากที่เราเอา เฟืองยัดใส่ ถุงเพื่อให้มันเป็นก้อนแล้วเราก็ นำเอาไปนึ่งเนาะ นี่อันนี้คือตัวเรานึ่งแล้วเนาะ ตัวนี้เรานึ่งแล้วมื้อนี้เนาะ แล้วการนึ่งของเราเราก็ได้ เสิร์ฟในถังเนาะเสิร์ฟในฟุยน้ำมัน เสิร์ฟอยู่ฟุย ถ้าว่าเราเสิร์ฟเต็มนี่ก็พอดี แปดสิบก้อนเนาะเพราะว่าทางตัวนี้เขาตัดออกแดมันค่อนข้างสั้นเนาะ ถ้าว่าเต็มลิตรนี่ก็แปดสิบก้อนพอดี หรือว่าแปดสิบปลายหน่อยหนึง อันนี้ก็ เกือบจะหมดแล้วเฟืองเนาะ โอเคเนาะทุกคน คือหลังจากที่ เราได้เอาเฟืองเนาะยัดใส่ถุงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อ่า แล้ว หลังจากนั้นเราก็จะได้เอาอัน เสื้อเห็ดเนาะ เสื้อเห็ดมายอดใส่ในก้อน ที่เรายัดไว้เนาะแต่ว่าอันนี้ เกดก็ บ่ได้ให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะตอนที่เกดเอาเสื้อเห็ดหันยอดใส่ เพราะว่าบ่มีมือกล้องเนาะ บ่มีตากล้องและอีกอย่างเกดก็บ่ได้มี ขาตั้งกล้องเนาะอันนี้ก็เป็นกล้องมือถือ ในเวลาเกดเอาเสื้อเห็ดมายอดใส่ในก้อน บ่มีผู้ใดจับกล้องถ้าว่าเกดไปจับกล้องแม่บ่มีผู้ใดเฮ็ดเนาะบ่มีผู้ใดเฮ็ดช่วยเพราะว่าอันพ่อแม่เขาเจ้าเนาะหรือว่าไอ้น้องเขาเจ้าไปเฮ็ดเวียกเนาะแบบ บ่ทันหั้นนะ เขาบ่ทันช่วยเกด เกดก็เลยได้เฮ็ดคนเดียว ก็ต้องขอโทษขออภัยนำเนาะ ที่บ่ให้ ทุกคนได้เบิ่งอัน เวลาที่เรายอดเสื้อ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าเกดจะได้บอกเนาะ มันก็อิงแต่ ความต้องการความต้องการของเราเนาะ ว่าเราอยากได้ประมาณใด ยกตัวอย่างว่า หนึ่งแก้วเนาะสำหรับเกดเกดเอาอยู่ อ่า สิบแปดก้อนเนาะสิบแปดหรือสิบเก้าก้อนนี่แหละ เมื่อเราอ่า ยอดใส่นี่ อันตัวนี้เขาจะเอิ้นว่าเป็นก้อนเนาะ ตัวนี้ก็จะเอิ้นว่าเป็นก้อนเห็ด เกดก็เอาอยู่สิบแปดก้อนเนาะ ก็ บ่ได้เอาหลาย ความจริงมันก็สามารถเอาหลายกว่านั้นก็ได้บางคนเขาจะแนะนำว่า แก้วหนึ่งเราก็สามารถใส่ได้ประมาณอยู่ยี่สิบห้าก้อนแต่สำหรับเกดเกดเอาเพียงแต่สิบแปดหรือยี่สิบประมาณนี้แหละเราต้องคำนวณแล้วก็หารประมาณนั้นเนาะ แล้วตอนนี้เนาะก็ เสร็จสมบูรณ์แล้วเนาะ แล้วเกดจะให้ทุกคนมาเบิ่งอัน วิธีการจัดวางเนาะ หรือว่าวิธีการ เก็บก่อนอ่าก่อนเฮ็ดนะเนาะ ว่าเกดได้จัดวางแบบใดเฮ็ดแบบใดเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมกันเนาะว่าได้จัดแบบใดเนาะ อ่าโอเคเนาะคืออันนี้ก็เป็นการ จัดวางอีกรูปแบบหนึ่งเนาะหรือว่าผู้ใดที่ มีวิธีการจัดวางที่มันดีกว่านี้เนาะหรือว่าละเอียดอ่อนกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เนาะหรือว่าจะ อ่าตำหนิส่งข่าวแบบใดก็ได้เนาะเพราะว่าเกดก็ต้องการอัน คำติชมอยู่แล้วเนาะเพราะว่าบ่ได้ผ่านมาก็บ่ได้มีประสบการณ์เนาะบ่ได้เรียน แต่ก็ลองผิดลองถูกเองนี่แหละแล้วอันนี้ก็จะเป็นตัวเก่าเนาะตัวเก่ามันก็ออกแล้วเนาะอันนี้เป็น อ่าก่อนตัวเก่าที่เกดได้ทดลองมาเนาะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นฝั่งเทิงเนาะ ก็ ค่อนข้างหลาย หลายพอสมควร อ่ามันก็จะมีประมาณนี้เนาะแล้วก็ยังมีตัวนี่แดเนาะ อ่าเป็นแถวเครื่องกลาง อ่าซึ่ง ทั้งหมด ก่อนเฮ็ดที่เกดเฮ็ดแล้วเนาะ ที่ยอดเสือแล้วอยู่ในนี้เนาะ ทางฝั่งเทิงแล้วก็ทางทางอันตัวกลางอยู่นี่เนาะ ตัวแถวกลางอยู่นี้แล้วก็แถว ทางลุ่มนี่พอได้รวมหมดพอได้อยู่แปดร้อยเนาะแปดร้อยก้อน ยังบ่ทันฮอดพันเทื่อเนาะ พอดีแปดร้อย ตามที่คำนวณไว้ก็เออ หนึ่งแก๊สเนาะหนึ่งแก๊สมันจะมีอยู่สี่สิบแก้วสี่สิบแก้วนี่ เฮ็ดกะเอาเนาะ กะเอาเลยสี่สิบแก้วนี่คือได้ประมาณแปดร้อยแต่อันนี้มันก็ พอดีได้แปดร้อยเนาะแปดร้อยเศษๆหน่อยหนึง ประมาณนี้แหละ อ่ะโอเคเนาะคือคลิปนี้ก็จะได้มีประมาณนี้เนาะเป็นเอาได้ อ่า ก็สามารถติดตามรับชมในคลิปต่อไปในตอนต่อไปเนาะแล้วเกดจะมาอัปเดตว่า มันเป็นแบบใดเนาะจะมาให้เบิ่งว่า เสื้อมันเดินไปแบบใดเนาะเราจะให้เบิ่งวิธีการ เปิดดอกเนาะแล้วก็จะได้บอกอ่า จำนวนวันที่เราควรเปิดดอกเนาะ หรือว่าผู้ใดเนาะที่มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับการปลูกเห็ดเนาะ ก็สามารถคอมเมนต์มาหาเกตได้เนาะ คอมเมนต์บอกคอมเมนต์สอนก็ได้เพราะว่า ผ่านมาคือเนาะเกตว่าเมื่อกี้เนาะบ่ได้มีประสบการณ์บ่ได้เรียนเนาะมีแต่ว่าลองผิดลองถูกเองเนาะบ่ได้ผิดบ่ได้แม่นเนาะถ้าว่าผู้ใดที่มีคำตำหนิติชมก็สามารถคอมเมนต์บอกอยู่ ใต้ล่างคลิปเนาะหรือว่า จะติดต่อมาก็ได้เพราะว่า YouTube เกตอ่าแต่ละคลิปเกตก็ ส่วนหลายได้ใช้ช่องทางการติดต่อบ่ว่าจะเป็น Facebook บ่ว่าจะเป็น อ่า WhatsApp หรือว่า LINE เนาะ จังได้เกตก็ขอฝากให้ทุกคนเนาะกดไลค์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจให้เกตเนาะเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะอ่าโอเคเฮาบ่เว้ากันหลายเนาะคลิปนี้ก็จะได้ปิดลงประมาณนี้เนาะเป็นเอาใดนั่นเฮาสามารถ พบกันในคลิปต่อไปเนาะ